สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ เป็นการโปรแกรมจิตนะคะ วันที่ 5 แล้วนะคะ วันนี้นะคะง่ายมากๆเลยค่ะ วันนี้เป็นวันที่เราจะต้องขอบคุณตัวเองนะคะ ขอบคุณใส่ภาษาให้กับตัวเอง ขอบคุณแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆแม้แต่เรื่องที่เรา คิดว่ามันไม่ได้ยิ่งใหญ่มากค่ะ แค่อะไรเอ่ย แค่เพื่อนให้ยืมปากกา เพื่อนให้ยืมลูกขิด เพื่อนซื้อกิฟต์ให้ ซื้อหนังยางให้อย่างนี้ค่ะ ก็ให้คุณขอบคุณ แบบสุดหัวใจ เปรียบดังว่า ปากกาเงินปากกาทอง กิฟเงินกิฟทองอย่างนี้นะคะ คุณต้องขอบคุณแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ทั้งวันเลยค่ะ คุณจะต้องให้ความสำคัญกับการขอบคุณนะคะ ทุกคน มันทำไม่ยากเลย ยิ่งใจเรานะคะ มีความปิติสุขมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งเราขอบคุณ เราก็จะยิ่งมั่งคั่ง เราก็จะยิ่งได้ในสิ่งที่เราต้องการอีกทั้งนะคะทำให้เรามีความสุขได้ด้วยค่ะ คนที่ดูคลิปนี้ก็จะบอกว่า เอ๊ะ ทำไมโค้ชแพนมาในแนวชุดนอนนะ วันนี้นะคะ จะบอกว่าก่อนนอนทุกคืน เราจะต้องขอบคุณตัวเองด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยมาในแนวชุดนอนเลยค่ะ บอกได้เลยว่าทุกคนคะ ต่อจากนี้ไปเราขอบคุณอะไรก็ตาม ขอให้เราได้ใส่ฟีลลิ่งนะคะ ใส่อารมณ์ ใส่ความรู้สึกของเราไปเลยนะคะ ยิ่งได้ของชิ้นเล็กมากเท่าไหร่ ถ้าหัวใจเราพองโต ถ้าเราขอบคุณได้ แบบลึกซึ้งนะคะ แบบกินใจของคุณเลยค่ะ คุณใส่ฟีลลิ่งเข้าไปเลย โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ สินค้าที่คุณให้มาเนี่ย มันมีมูลค่ามาก มันดีที่สุดเลยนะคะ เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ โปรแกรมวันที่ 5 สรุปก็คือคุณต้องใส่ภาษา ใส่ฟีลลิ่ง มีอารมณ์เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ร่าเริงเบิกบานนะคะ ทั้งวันนะคะ 2 ให้คุณขอบคุณแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เขาให้คุณมา หรือคุณให้บริการเขาไป คุณก็ขอบคุณ เขาก็จะขอบคุณกลับมา ขอบคุณเรื่องเล็กๆน้อยๆให้ค่ะ ให้มันเป็นนิสัยนะคะ รับรองว่าชีวิตเรานะคะ ในการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตของเราดีขึ้นแน่นอนค่ะ confirm บ๊ายบาย